DCT ไม่ใช่ เอ ที แต่คือการขับขี่ที่สนุกเร้าใจยิ่งกว่า เพราะ DCT คือระบบเกียร์อัจฉริยะแห่งอนาคตแบบคลัตช์คู่ ที่นิยมใช้ใน เอฟ วัน และซุปเปอร์คาร์ เปลี่ยนเกียร์ไวแม่นยำ เช่นเดียวกับนักแข่งระดับโลก และ Honda เป็นเพียงแบรนด์เดียวที่นำมาพัฒนาใช้ในรถจักรยานยนต์ แล้ว DCT ดีอย่างไร ด้วยระบบเกียร์แบบ หก สปีด ที่ส่งกำลังแบบเกียร์ต่อเกียร์เหมือนระบบเกียร์ธรรมดา แต่ใช้คลัตช์คู่ทำงานแทน จึงรีดแรงม้าได้เต็มสูบ ขี่สนุกได้อรรถรสไม่แพ้เกียร์ธรรมดา แล้วคลัตช์คู่ช่วยเพิ่มความเร้าใจได้อย่างไร คลัตช์คู่คือระบบคลัตช์อัจฉริยะที่ให้เกียร์ทำงานแยกกันโดยอิสระ ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์สมองกล อี ซี ยู ตอบสนองการเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วกว่า แม่นยำกว่า สมบูรณ์แบบอย่างมืออาชีพ อย่าลืมจะขี่ให้สนุกต้องรู้จัก สอง โหมดนี้ ในโหมดออโต้ คอมพิวเตอร์สมองกลอัจฉริยะ อี ซี ยู จะเปลี่ยนเกียร์ให้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องพะวงกับการเลี้ยงคลัตช์เพื่อเปลี่ยนเกียร์ สนุกกับการขับขี่ได้เต็มที่ ในโหมดออโต้ยังมีอีก สอง สไตล์การขับขี่ แบบ D ระบบจะเปลี่ยนเกียร์อย่างนุ่มนวลเพื่อความสบายในการขับขี่ แบบ S เน้นอารมณ์สปอร์ต อัตราเร่งจัดจ้านดุดันขึ้น ในโหมด manual เน้นแรง มัน เปลี่ยนเกียร์เองได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องผ่อนคันเร่ง ง่ายดายแค่ปลายนิ้วสัมผัส เพื่อความเร้าใจทุกการขับขี่ด้วย หก ข้อดีของ DCT ที่ลองแล้วคุณจะรัก หนึ่ง ตอบสนองเร็ว แม่นยำ ขับขี่สนุก ไม่ต้องกำคลัตช์จะเข้าเกียร์เอง หรือให้เครื่องเปลี่ยนให้ก็ได้ รวดเร็ว แม่นยำ แบบมืออาชีพ สอง เข้าโค้งไว ออกโค้งเร็ว ระบบจะช่วยเลือกเกียร์ที่เหมาะสมกับความเร็วในการเข้าโค้ง และจังหวะออกจากโค้งให้เอง ไม่แพ้มืออาชีพ สาม ขึ้นเขา ทางชัน ไม่ต้องพะวงว่าเครื่องจะดับ ระบบจะช่วยเลือกเกียร์ที่เหมาะสมให้โดยอัตโนมัติ สี่ ทางโคลน ทางฝุ่น ทางทราย ง่ายกว่า ห้า ยืนขี่แบบ adventure สบาย จะเปลี่ยนเกียร์ก็ทำได้ง่ายแค่ปลายนิ้ว หก หยุดกระทันหันได้ดีกว่า เพียงกดเบรกอย่างเดียว ระบบจะเปลี่ยนเกียร์ลง เพิ่ม Engine Brake ให้อัตโนมัติ นี่แหละเหตุผลที่ DCT ไม่ใช่ เอ ที แต่คือประสบการณ์การขับขี่ที่สนุก เร้าใจ ลองแล้วคุณจะรัก
Honda Big Bike excites the world.